เป็นรปภนะครับ ซึ่งตาเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากไปทำเพราะว่ามันต้องแบกต้องหามด้วยเป็นรปภต่างจังหวัดนะครับ ตาก็อายุเยอะ60ทีนี้ พอ เงินไม่พอก็ต้องทำจนกระทั่งวันที่ 22 พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ เจ้าหนี้เนี่ยมาทวงเงินที่ยายไม่เหลือตังค์นะครับ ก็เลยไปหาตาที่ทำงานตาใช่ไหมครับ ไปทวงเงินที่ทำงานตา ตาเนี่ยมีเงินในกระเป๋า103 บาท103 บาทยังไม่ได้กินข้าวนะครับ มีเงินในกระเป๋า103 บาท เจ้าหนี้ก็เลยขู่เอาเงินเข้าไป100 บาท ขู่เอาเงินไป100 บาท ตาเหลืออยู่3 บาท ตาก็กลับมาบอกกับยายบอกว่า ทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลย ข้าวก็ไม่ได้กินกะว่าจะซื้อก๋วยเตี๋ยวกินสักชามหนึ่งไปต่อรองกับเจ้าหนี้ว่าแบ่งเงินไปสักครึ่งได้ไหม103 บาทเนี่ยแบ่งไปสัก70 บาทจะเอาไว้กินก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่งเจ้าหนี้ไม่ยอม เรียกตานึกว่าตาเนี่ยคงหลับก็เรียกตาก็ตาไม่ตื่นจนกระทั่งให้หลานเขยเนี่ยไปปีนดูปรากฏว่าพอปีนเห็นยาตาเนี่ยผูกคอตายแล้ว ก็คือตาเนี่ยเคยเกริ่นกับยายก่อนหน้านี้ว่า คือถ้าเกิดว่าฉันตายเนี่ยมันน่าจะหมดหนี้นะคือตากับยายอยู่ด้วยกันมา40 ปีนะครับเป็นคู่ชีวิตกันเลย อยู่ด้วยกันมา40 ปีแต่ว่าตาเนี่ยบ่นกับยายบอกว่าสงสารเห็นมันมาเก็บเงินมาขู่แกเนี่ยนั่งร้องไห้กันเนี่ยก็สงสาร เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมประสานท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ไปแล้วนะครับ ท่านพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์เป๊กทองนะครับ ซึ่งท่านผู้การเนี่ยท่านบอกว่าคือขอความกรุณาคุณยายเนี่ยให้เดินทางกลับไปที่อุตรดิตถ์ได้ไหมเดี๋ยวว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้การจะดำเนินการด้วยตัวท่านเองนะครับเดี๋ยวท่านผู้การเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเนี่ยครับพาไปพบท่านผู้การที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วเดี๋ยวท่านผู้การบอกว่าท่านจะเป็นธุระเรื่องของคุณยายให้เองทั้งหมด แล้วก็เจ้าหนี้คนไหนที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณตาตายเดี๋ยวดำเนินคดี